สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าเด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้ก็เป็นกระแสดราม่านะคะ นักร้องดังนะคะพี่น้อง บ่ยอมความค่ะพี่น้องนะคะ เฮาก็เลยบอกว่านี่แหละค่ะสิ่งที่คนเฮานะคะพี่น้อง ยิ่งแฮ่งคนดัง มีนักร้องดังก็หลายคนมีกระแสค่ะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอกใจผัวแน่ แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินแน่ อู้ เดี๋ยวนี้มันเป็นการที่กระแสค่ะ คนดังๆ เดี๋ยวนี้มันคือฮิตค่ะพี่น้องนะคะ แฮ่งมีกระแสแฮ่งดังเด้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นะก็งึดอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ในเมื่อคนเฮานะอยู่ในเป็นโซเชียลแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เป็นคนที่ดังและเป็นคนที่ทุกคนประชาชนก็ฮู้จักทุกคนแล้วนะคะ ในเมื่อคุณทำผิดนะคะ หรือว่าคุณผิดต่อสังคม คนเขาต้องจับตามองคุณใช่ไหมว่าคุณน่ะจะถูกจะผิดยังไงนะคะ คุณน้อมรับ คุณออกมารับผิดแล้วไง แล้วคุณจะออกมานั่งฟ้องนะคะ พวกมือคีย์บอร์ดจังซั่นซี้เฮ็ดหยังนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นกระแสในดราม่าลบ แล้วคุณทำทำไมนะคะ ก็เดี๋ยวนี้คุณก็ต้องคิดพิจารณาด้วยค่ะเด้อนะคะ เห็นนักร้องหลายๆคนออกมา อู้ มาเป็นจังซั่นจังซี้ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เขาก็มีดราม่าสิไล่ฟ้องกันบัดนี้นะคะพี่น้องนะ ก็ขอเตือนเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าคุณผิดแล้วนะคะ คุณยอมรับนะ ไผสิซ่าก็ซ่าไป แฮ่งซ่าแฮ่งดังตัวบัดนี้นะคะ อันนี้แหละ เพราะว่าเฮาผิดแล้ว ผิดต่อลูกต่อผัว เฮาก็ต้องเข้าใจเด้ค่ะว่าเป็นจังใดนะคะ สุดท้ายเขาก็ขุดออกมา ขุดออกมา มันเป็นแม่นความจริงบ่ล่ะ อย่างที่คุณว่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระแสสังคมเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คุณต้องพิจารณาตัวเองนะคะ ถ้าคนเราอะมีผัวดี คนเราก็ไม่รู้จักพอ มันก็จังซี่ล่ะค่ะ คนเฮามันก็ต้องเว้าไปเรื่อยๆ แม่นบ่ บ่ว่าก็ด่าผู้ใดล่ะ คนธรรมดาเนี่ยนะคะ ขนาดมีชู้มีหยังเนี่ย เขาผัวทั้งเตะทั้งนู่นทั้งนี่ แต่ว่า โอ้ย พอเป็นนักร้องดังนี่ เพราะอันนั้นเนี่ย คนเขาฮักนะคะ อย่างน้อยนะ คนก็เข้าข้างผู้ชายนะคะ เพราะผู้ชายเนี่ยเป็นคนเด็กดีนะคะ เด็กดี เป็นคนสู้ชีวิต และเป็นคนที่ฮู้จักความซอยญาติสีพี่น้อง ทั้งเมีย ทั้งนู่นทั้งนี่ ซอยทุกคน รักครอบครัวตัวเอง เศรษฐีเงิน 100 ล้านนะคะพี่น้อง มันบ่ได้ง่ายๆเด้ค่ะ ซื่อสัตย์กับเมียมาตลอด รักกับเมียนะ สร้างองค์กรให้มันดีขึ้น โอ้ยนะ เจ้าของกับ โอ้ นะคะ หลึงเล่อหลึงเล่อนะคะ กูก็งึดอยู่ค่ะ หมดความศรัทธาค่ะพี่น้อง บอกตรงเลยว่า รักใครรักมันนะคะ เลิกดูค่ะ เลิกดูอีหลีนะคะพี่น้องนะคะ เราก็ถึงบอกว่าเนี่ย คุณก็เป็นกระแส คุณก็บ่จำเป็นต้องออกมานั่งว่าเขาสิฟ้องผู้นั้นผู้นี้ดอก ในเมื่อเจ้าของเฮ็ดผิดนะคะ ให้เขาเว้าไปโลด อีกหน่อยเขาก็เซานะคะ ถ้าเขาบ่ขุดมาน่ะ คุณก็สิปกปิดความชั่วร้าย สวมเขาให้ผัว ให้ผัวอยู่จั่งซี้ มันบ่ได้เด้ค่ะนะคะ อย่าสิไปว่ากันนะคะพี่น้อง เป็นกระแส ขอฝากเอาไว้ด้วยค่ะเด้อนะคะ เป็นข้อคิดนะคะ เดี๋ยวนี้ดาราแฮ่งเขาก็เป็นกระแสกันหลายๆ เลิกกันกับผัวเนี่ย สวมเขากันแน่ อันนู้นอันนี้เนี่ย มันสารพัดนะคะ เขาดังไปอีกน้อยก็เงียบนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ฮักไผฮักมัน สนับสนุนไปค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่ฮักก็จะบ่ต้องสนับสนุน คนชั่วนะเขาก็บ่ฮัก เขาบ่เอาดอกค่ะนะ เขาเห็นความดีของเด็กนะคะ มันที่มีมานะนะคะพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน